สวัสดีค่ะ พบกับเข็มกับช่อง Drawing Story นะคะ วันนี้เราเจอกันใน part ที่ 9 แล้วนะคะ part ที่ 9 นะคะ เป็นการ draft รูปจากรูปจริงนะคะ วันนี้นะคะ เข็มก็ให้เพื่อนๆนะคะนำรูปถ่ายของเพื่อนๆก็ได้นะคะ เป็น reference ในวันนี้นะคะ หรือว่านะคะรูปจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ วันนี้เข็มก็ได้หารูปจากอินเทอร์เน็ตไว้แล้วนะคะ มีวิธีขั้นตอนยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Drawing Story.
ก็อย่างที่เข็มได้บอกไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาวาดรูปนะคะ จากรูปจริงนะคะ ให้เป็นรูปลายเส้นนะคะ วันนี้นะคะ เข็มก็จะใช้เป็นรูปผู้หญิงนะคะ เข็มก็ไปก๊อปปี้มานะคะ จากอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ เข็มก็มากดนะคะ กดวางนะคะ เดี๋ยวกดวางนะคะ เป็นรูปใหม่ดาวิกานะคะ วันนี้จะเป็น reference ในวันนี้นะคะ ก็นะคะ เข็มว่าผู้หญิงอะเวลาวาดผมมันจะดูสวยกว่า ก็เลยทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ในการวาดคนนะคะ เขาเรียกว่าภาพเป็นการ์ตูนล้อเลียนดีกว่านะคะ ที่เราดราฟมาจากรูปจริงๆของเรานะคะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปที่ตัว N แล้วก็เบาแสงออกเลยนะคะ แล้วก็เพิ่ม layer เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เข็มก็ใช้ปากกาสตูดิโอเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ เข็มจะไม่ใช้สีดำนะคะ เข็มก็จะใช้แบบสีน้ำตาลเกือบดำนะคะ แล้วก็ซูมนะคะ เส้นมันใหญ่ไปนะคะ เราก็ไปปรับเส้นให้มันมีขนาดที่เล็กลงนะคะ โอเคแล้วนะคะ การที่เราจะดับเส้นอันนี้นะคะ ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้ก็น่าจะค่อนข้างจะยาวนะคะทุกคนเข็มก็ค่อยๆซูมเข้าซูมออกนะคะทุกคน เราก็ค่อยๆวาดช้าๆนะคะ เพราะว่าเหมือนกันนะคะ เส้นก็ถ้าเราปิดดีการระบายสีของเรามันก็จะง่ายนะคะ แล้วก็ถ้าลายเส้นเราเรียบร้อยนะคะ ภาพเราก็อาจจะดูสวยดูเรียบร้อยนะคะ อันนี้เข็มก็วาดแบบไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยนะคะ เพราะเส้นขาดๆเกินๆบ้างนะคะ ก็จะวาดให้เพื่อนๆดูแล้วก็เร็วด้วย เพราะว่ากลัวคลิปมันจะยาวเกินไปด้วยนะคะ เข็มก็อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าการวาดรูปนะคะ การดาบรูปเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะคะ แล้วก็เข็มเห็นนะคะ มีหลายๆคนที่ สามารถเอารูปนะคะของเราของตัวเองเนี่ยมาวาดได้ แล้วก็ วาดรูปของคนอื่นนะคะ แล้วก็แบบขายได้เลยนะคะ เข็มก็จะลองเช็คดูก่อนนะคะว่ารูปนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ด้วยการปิดตาดูลายเส้นโอเคนะคะ ก็รูปก็ออกมาโอเคแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ซูมไป ตรงที่หน้านะคะ เพราะว่าเข็มก็จะวาดคิ้วนะคะ จริงๆแล้วปกตินะคะ เข็มก็จะมีบรัชคิ้วนะคะ แต่ว่าเข็มซื้อมานะคะ เข็มก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่า เข็มใช้บรัชในนี้นะคะ ในการวาดนะคะ ได้นะคะ จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถหาซื้อบรัชนะคะ บรัชที่เป็นคิ้วนะคะ เป็นตาอะไรก็มาใส่ได้เหมือนกันไว้ในเครื่องนะคะ แต่อันนี้นะคะ เข็มก็ใช้บรัชในเครื่องนะคะ ในการวาดนะคะ เข็มนะคะ ก็คิดว่านะคะ การดาบเส้นนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ รูปของเราจะออกมาเหมือนหรือไม่เหมือนกับต้นฉบับนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการที่เราดาบรูปนะคะ ว่าเราจะดาบดีไหม หรือว่าเหมือนไหมนะคะ เข็มก็ดาบลายเส้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข็มขอปิด layer ข้างล่างดูนะคะ เช็คดูนะคะ เพื่อที่จะเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ เข็มขอเพิ่มแบบขอบตานะคะ หางตาแบบเหมือนกรีดอายไลเนอร์นิดนึงนะคะ ให้มันหนากว่านะคะ ตรงเปลือกตาบนนะคะ ให้มันหนากว่าปกตินะคะ จะได้แบบตาดูเฉี่ยวและดูคมขึ้นนะคะ ทุกเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ เข็มก็จะมาทำการเพิ่มแบบรายละเอียดของเส้นผมนะคะ เข็มก็จะปรับบรัชนะคะ ให้มีขนาดเล็กกว่าตอนแรกนะคะ เพื่อที่จะให้ดูแบบว่า มีอะไรขึ้นมาจากผมนิดนึงนะคะ ทุกคน ให้มันเกิดความแตกต่างแบบนี้นะคะ เข็มว่าแบบนี้มันดูสวยกว่านะคะ ถ้าเส้นมันเท่ากันหมด มันก็ดูแบบแข็งๆไป แล้วก็แบบมันดูเท่ากันหมดอะค่ะทุกคน ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เส้นผมเล็กๆของ เรานะคะ เมื่อ เรานะคะ วาด ผมเส้นเล็กๆเสร็จแล้วนะคะ ก็เราก็มาเช็ค ภาพของเราดูนะคะว่าโอเคไหม เข็มว่าภาพดูโอเคแล้วนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เข็มคิดว่า เข็มจะเอารูปนะคะ เข็มจะเอารูป ที่เราเป็นต้นแบบนะคะ ย่อลงนะคะ เพื่อที่เราจะไปดูสีนะคะ ไว้ตรงมุมนะคะ มุมซ้ายของ iPad ของเรานะคะ เพื่อเราจะดูแบบต้นแบบด้วย แล้วก็ดูสีด้วยนะคะ เข็มก็เพิ่มอีกหนึ่ง layer มานะคะ จะอยู่ข้างล่างของเส้นนะคะทุกคน แล้วเข็มก็จะไปเลือกสีนะคะ ที่แบบ สี น้ำตาลเกือบดำนะคะ เพื่อที่จะ เอามาระบาย ตรง สีผมนะคะ อ้าว สีมันเข้มไปนะคะ เดี๋ยวเข็มปรับสีให้อ่อนกว่านี้นิดนึงนะคะ คือเราอุตส่าห์วาดเส้นผมนะคะ เราก็อยากจะโชว์แบบ เส้นผมเล็กๆที่เราวาดด้วยนะคะ ก็ วิธีวาดของเข็มนะคะ เข็มก็จะทาสี ให้เป็นกรอบให้หมดก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เหมือนเราร่างเส้นเลยนะคะ แล้วก็ลากสีมาใส่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ ใส่สีข้างหนึ่งนะคะทุกคน ก็ทำแบบเดิมเลยนะคะ ก็คือ ทำแบบเป็นกรอบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลากสีมาเทนะคะ แบบนี้มันเร็วกว่าที่เรานั่งแบบถูระบายอยู่นะคะ คงจะใช้เวลานานนะคะ เลื่อนลงมาข้างบนนะคะ เมื่อเรานะคะระบายสีเส้นผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เพิ่มนะคะ ความเข้มในจุดต่างๆนะคะ ในช่วงที่แบบเส้นผมมันพันกันนะคะ เมื่อเราทาในจุดที่เส้นผมมัน ตัดกันพันกันแล้วนะคะ เราก็ใช้ตัว เกลี่ยสีนะคะ มาเกลี่ยสีให้สีมันดูกลืนกับสีเดิมนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเกิดการแบบเป็นเงานะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆเห็นสังเกตรูปต้นแบบนะคะ มันก็จะมีเส้นผมที่เกินออกมานะคะ เข็มก็ วาดเส้นผมที่เกินออกมานิดนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเพิ่มอีกหนึ่ง layer นะคะ เราก็จะใช้เป็นสีผิวนะคะ เข็มก็เลือกเป็นปากกาสตูดิโอเหมือนเดิมนะคะ ในการระบายสี เหมือนทุกครั้งนะคะ เข็มก็จะระบายแบบขอบๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลากสีลงมาใส่นะคะ เมื่อลงสีเสร็จแล้วนะคะ เข็มก็จะไปลงสีเงานะคะ เงานะคะ เข็มก็จะใช้สีเข้มกว่าสีเดิมนิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆระบายสี ในส่วนที่โดนแบบผมทับหรือว่าเส้นขอบเสื้อที่ทับผิวของเรานะคะ มันก็จะเกิดเป็นเงาขึ้นมานะคะตรงขอบแขนข้างนอกนะคะ เข็มก็ลากเป็นสีขาวนะคะ ก็เสร็จในส่วนของสีผิวแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เข็มก็จะเริ่มในส่วนของใบหน้านะคะ เข็มก็จะเพิ่มอีกหนึ่ง layer นะคะ เข็มก็จะระบายในเฉพาะดวงตานะคะ เป็นสีขาวนะคะ ส่วนดวงตาที่เป็นสีดำนะคะ เข็มก็จะระบายสี เป็นสีดำก่อนนะคะ เป็นสีเข้มก่อน สีดำก่อน เสร็จแล้วนะคะ ตรงขอบด้านล่างนะคะ เข็มก็จะเลือกเป็นสีเทาอ่อนๆนะคะ ปาดข้างล่างนะคะ สองข้าง แล้วก็จะใช้ตัวเกลี่ยสีนะคะ ที่เป็นรูปมือนะคะ มาเกลี่ย นะคะ ให้เป็นโค้งๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เข็มก็เลือกเป็นสีขาวนะคะ ขีด เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะในดวงตา เป็นเงาสะท้อนนะคะ ของดวงตา เสร็จแล้วนะคะ เข็มก็เพิ่ม เข็มก็ระบายตรง สีคิ้วนิดนึงนะคะ ให้มันดูเข้มๆหน่อย ก็ที่เราระบายเกินมาเราก็ลบนะคะ ลบออกใช้ยางลบออกปกติเลยนะคะ แล้วก็ใช้ตัวขีดสีมาเกลี่ยใหม่นะคะทุกคน เกลี่ยให้ดูกลืน ให้ดูแบบสีดูเรียบร้อยนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถ เพิ่มสี เนื้อที่เข้มๆใต้ขอบตาได้เหมือนกันนะคะมันจนถึง จมูกนะคะ จากเหมือนจากในแบบนะคะทุกคน เพิ่มได้นะคะ แล้วก็ตรงปลายจมูกเนี่ย เข็มก็จะใช้สีขาวให้ดูเหมือนจมูกเราแบบโด่งและพุ่งออกมานะคะ อันนี้เข็มขอลบเอาเดิมออกก่อน เข็มก็จะใช้บลัดฟุ้งๆนะคะ เพิ่มเงาที่จมูกนะคะ การที่เราเพิ่มเงาสีขาวตรงจมูกนะ มันจะดูเหมือนว่าจมูกเราพุ่งออกมาดูแบบแหลมๆออกมานะคะ ดูเหมือนจมูกเราโด่งนะคะ ต่อไปนะคะ เข็มก็จะปัดแก้มนะคะ เข็มใช้เป็นออกสีส้มนะคะ อ่อนๆสีแต่ว่าให้เข้มกว่าสีผิวของเรานะคะ ก็ทาลงไปใช้บัตรแปรงอ่อนนะคะ ในการมันเป็นสีฟุ้งๆนะคะ ให้เราปัดแก้มนะคะ เข็มก็เพิ่มเงาสีขาวนิดนึงนะคะ เหมือนเรามีแก้มออกมานิดนึง แล้วก็ใช้ตัวเกลี่ยสีในการเกลี่ยให้มันดูแบบเหมือนเดิมนะคะ ให้ดูมันดูกลืนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เข็มก็มาเพิ่มอีกหนึ่ง layer นะคะ layer นี้นะคะ เข็มก็จะระบายสีปากนะคะ เข็มก็เลือกเป็นสีชมพูนะคะ เข็มก็ร่างปากเหมือนเดิมนะคะ เข็มก็จะขึ้นไปตรงภาพเส้นของเราบนสุดนะคะ ลบขอบปากออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เข็มก็ใช้แบบเส้นเกือบแดงเลยนะคะ ตัดตรงกลางนะคะ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเข็มจะเพิ่มตรงสีขาวเป็นเงาแบบริมคิ้วปากเรานิดนึงนะ เป็นไงบ้างคะทุกคน เข็มคิดว่าแบบทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะวาดได้นะคะ เข็มคิดว่ามันคงไม่ยากจนเกินไปนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถรวม layer ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเข็มขอมาเก็บตกตรงขอบเสื้อนิดนึงนะคะ เข็มใช้เป็นสีเทานะคะทุกคน เพราะสีมันเลอะๆอยู่ เดี๋ยวมันดูไม่เรียบร้อยนะคะ ก็มาปาดสีนะคะ หรือเพื่อนๆจะเพิ่มแบบรอยยับของเสื้อหน่อยนะคะ ก็ได้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ การวาดรูปคงไม่ยากจนเกินไปนะ เข็มเอ็นอีกนิดนึงนะคะ ตรงเงาตรงผมนะคะ เดี๋ยวเข็มขอเพิ่มไอ้แปรง airbrush แล้วก็เลือก brush แปรงอ่อนนะคะ เพิ่มเงาตรงผม อันนี้นะคะ เข็มก็อยู่ข้างบนนะคะ อยู่ข้างบนของเส้นนะคะ ตรงนี้ สิ่งที่นูนออกมานะคะ เขาเพิ่มความเป็นเงาเงาของผมนิดนึงนะคะ น่าจะโอเคแล้วนะคะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะคะ เข็มก็อยากให้ทุกคนแบบสนุกในการวาดรูปนะคะ เข็มคิดว่า หลังจากเพื่อนๆดูคลิปนี้ไปนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปฝึกวาดรูปนะคะ ของตัวเองดูนะคะว่า จะออกมาสวย ไหมนะคะ ถ้าเพื่อนๆลองวาดกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ส่งรูปมาให้ดูกันได้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะ จากที่ดู part นี้แล้วนะคะ ก็สามารถวาดรูปของตัวเองได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ จบ part ที่ 9 ไปแล้วนะคะ ก็เข็มก็จะมีใน part ที่ 10 นะคะ เป็นการ วาดพื้นหลังนะคะสไตล์น่ารักน่ารักนะคะ ก็รอชมใน part ที่ 10 กันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ